สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนานำรูปแตงโมมาร่วมยินดีโม อมีนาจบปริญญาโทประสบความสำเร็จอีกขั้นแล้วสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถโม อมีนาพินิจที่วันนี้3 มีนาคม 65 เธอเข้ารับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตโดยมีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีโดยทางด้านแก๊งเพื่อนสนิทอย่างแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยและงานนี้พวกเขาก็ไม่ลืมที่จะเอารูปคู่ของโมกับแตงโมมาให้ด้วยพร้อมทั้งถือถ่ายเป็นภาพหมู่ที่ถึงแม้ตัวจะจากไปแต่แตงโมยังอยู่ในใจทุกคนและอยู่ในทุกๆเรื่องความสุขของเพื่อนๆโดยแอนนาก็ได้เผยว่าครบแก๊งงานรับปริญญาโม อมีนาอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับสาวโม อมีนาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ